ไปหน่อยนะครับ แต่ว่าอนุมานว่ามันเป็นวัวปกตินะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีช่องบาเบ๊นซ์กาฬสินธุ์ครับ
ปกติเวลาวัวมันคลอดอะครับ มันก็จะคลอด สมมุติโต๊ะนี้คือแม่วัว แม่วัวนอนอยู่นะครับหัวอยู่ทางนู้นนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ
ขาอยู่ทางนู้นนะครับ ถ้าคลอดที่ปกติมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ
มาดูการ สาธิตการคลอดที่ถูกวิธีนะครับ
อย่างนี้เนาะ นะครับ ก็คือพุ่งเหลาออกมาแบบนี้นะครับ ถามว่าค่าคลอดที่ผิดปกติมีอะไรบ้าง
ทางขวามือจะ
ก็มีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็อาจจะเจอขาอย่างนี้ พับอยู่ข้างนึงออกมาแค่นี้นะครับ เวลาดึงเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวหัวไหล่ตรงนี้มันก็จะติด มันจะไม่ยอมออก แล้วพอไปฝืนมากๆเนี่ยตัวนี้อาจจะเบียด ตัวของมดลูกทำให้เสียหายได้ นะครับ ขาพับเกิดได้เนาะขาพับสองข้างก็เกิดได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ นะครับ หรือว่าขาปกติแต่หัว อย่างนี้
การสาธิตการคลอดที่ถูกวิธีนะครับ
นะครับหัวพับแบบนี้นะครับ หรือว่าเหงียนไปแบบนี้นะครับ เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเอาอุปกรณ์นิดนึงครับ นี่ ปกติปัญหาที่เราเจอบ่อยๆนะครับ เวลาเราอยู่ที่บ้านแล้วเราทำคลอดวัวเอง ก็คือ1เรื่องการมัดขานะครับ การมัดขาวัวเนี่ยก็ต้องมีความ สิ่งที่ต้องดูนะครับ ปกติเวลาทำคลอดก็แนะนำใช้เชือกเป็นเชือกนิ่มๆนะครับ แต่ว่าอันนี้เวลาสาธิตใช้เชือกนิ่มๆมันจะดูยากนะครับ เชือกแข็งๆมันจะดูง่ายกว่านะครับ อย่างแรกเวลาคล้องขานะครับ ต้องระวังนะครับ ถ้าเราไปคล้องตรงปลายตรงเนี้ย เหมือนกับนึกถึงเวลาเราจับมือกับเพื่อนแล้วดึงอะครับ ปลายเล็บวัวคือปลายนิ้วอย่างเงี้ยครับ เราจะไม่จับกันอย่างนี้แล้วดึงใช่ไหมครับ มีโอกาสที่จะทำให้ตัวนิ้วมันเสียหายนะครับ เราก็จะคล้องอย่างนี้นะครับ ดึงตรงนี้นะครับ เพราะว่ากระดูกแข็งแรงกว่านะครับ ถ้ากลัวลื่นก็ทำแบบนี้ แล้วก็คล้องทับลงไปอีกทีนึงนะครับแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าห้ามคล้องแค่ตรงนี้ตรงเดียว หรือจริงๆแค่นี้อันเดียวก็ได้ครับ แล้วก็คล้องแล้วเวลาดึงระวังหงายท้อง หัวชนพื้นนะครับ คนดึงเนาะบางทีเชือกนี้มันหลุดแล้วมันหลุดนะครับ ขาก็จะคล้องแบบนี้นะครับ หัวถัดมาคือหัวขาคล้องสองข้างนะครับ เดี๋ยวผมคล้องให้ดูข้างเดียวจะได้ดูไม่วุ่นวายนะครับ หัวเวลาคล้องเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเราเจอบ่อย ก็คือว่าเจอปัญหาบ่อยนะครับ อันนึงที่เราจะเจอเกษตรกรชอบทำแล้วก็ไม่ค่อยดีก็คือการคล้องหัววัวครับ คล้องตรงเนี้ยครับ คล้องตรงปากตรงเนี้ยครับ ปากมันเล็กอยู่นะครับ คล้องไม่ติด คล้องอย่างนี้เราก็ดึง ปัญหาจะเกิดอะไรได้บ้างครับ
ฟาดกรามหลุดไปเลย
กรามมันแข็งไหมครับ เชื่อไหมว่าเอามือหักได้
อ่อนมันอ่อนมาก
เนี่ยฮะ หักแล้วเนี่ยครับ มือซ้ายด้วย <laughs> เนี่ยหักแล้วครับ อย่างนี้เนาะ เนี่ยพอเราไปดึงตรงนี้แรงๆอะครับ บางทีกรามมันหัก หักออกมาแล้วออกมาต้องรักษาโดยการใส่เหล็กอะครับ เหมือนเราขาหักอะครับ ค่ารักษาอีก10,000 กว่าบาทอะครับ เนาะ เพราะนั้นก็จะเป็นเรื่องแบบน่าสงสาร ก็คือเจ้าของก็อยากรักษาแต่มูลค่าสูง แล้ววัวมันก็จะยืนปากห้อยๆอยู่เนี่ยครับ ก็ส่วนมากก็จะเสียชีวิตสักพักหนึ่งเลี้ยงไปสักพัก เวลาคล้องหัวที่ถูกต้องจะดึงอะครับ ให้มีอันตรายน้อยกับวัวที่สุดนะครับ ก็คือแบบนี้เนาะ คล้องแบบนี้นะครับ อย่างนี้เนาะ หลังใบหูจริงๆถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันก็ติดแต่ว่ามันจะชอบลื่นหลุดกระหม่อมแล้วก็คนดึงจะหงายท้องฮะ อย่างนี้ครับแบบนี้เนาะอันนี้คือการคล้องลูกวัวเพื่อทำคลอดให้ถูกวิธีนะครับคล้องแบบนี้นะครับแต่ว่าตอนจริงๆที่อยู่ใน มดลูกมันไม่ได้คล้องง่ายอย่างนี้นะครับนะฮะ
ครับ
เราก็จะชอบคล้องตรงนี้กันนี่แหละครับเราก็จะหัก
จะคล้องหัวกับคล้อง
นะครับแบบนี้เนาะ แล้วถามว่า
ข้อ
เวลาจะทำอะไรเนี่ย
เท้าหน้านะครับ
จุดสำคัญที่จะทำให้ออกหรือไม่ออกอะครับคือตรงเนี้ย ตรงหน้าผากเนี่ยครับ ส่วนมากมันจะติดตรงเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการคล้องหัวเนี่ยสำคัญมาก นะครับเพราะถ้าเกิดเราคล้องขาได้หัวไม่ได้คล้องเนี่ยครับดึงมันจะอยู่อย่างเงี้ยครับ หัวมันจะติดอย่างเงี้ยครับเนาะสำคัญเลยคือตรงนี้นะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามจัดท่าจัดทางให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยดึงออกมานะครับถ้าหัวพับอยู่อย่างนี้เนาะก็พยายามเอาหัวออกมาก่อนนะครับสมมุติว่าถ้าตัวมันแน่นมากเอาหัวออกมาไม่ได้ครับก็เก็บขามันก่อนนะครับแล้วค่อยเอาหัวออกมา อย่างนี้เนาะ
ครับ
แล้วขาค่อยออกมาทีหลังได้ไอ้นี่สำคัญสุด นะครับเราก็ดึงออกมา เวลาดึง จริงๆถ้าวัวยืนแล้วทำคลอดดีที่สุดนะครับเพราะว่าเวลายืนเนี่ยตัวของช่องว่างของเชิงกรานมันจะเปิดได้กว้างที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นท่าธรรมชาติของวัวเคยดูในสารคดีใช่ไหมครับที่แบบแอฟริกาครับที่ยีราฟกวางกงกวางวัวมันคลอดนะครับมันก็คลอดท่ายืนเนาะมันไม่ค่อยคลอดท่านอนนะครับ แต่สมมุติว่า <coughs> ถ้ามันยืนอยู่นะครับเวลาเราดึงวัวออกจากก้นแม่มันนะครับต้องดึงแนวนี้นะครับ คือให้มันโค้งออกมาเหมือนกับมันตกออกมาตามธรรมชาติพอถ้าไปดึงเชิดหรือดึงตรงๆอย่างเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นบางทีแนวสันหลังตรงนี้ครับ มันจะไปขูดกับตัวของมดลูกแม่แล้วอาจจะเป็นแผลได้ นะครับแล้วทำคลอดก็ต้องระวังฟันลูกวัวถ้าอายุครบกำหนดคลอดแล้วตรงนี้คมนะครับ บาดมือได้นะครับต้องระวังบาดมดลูกแม่มันก็ได้นะครับอันนี้คือข้างหน้าเอาข้างหน้าออกนะครับ สมมุติว่าถ้าเอาข้างหลังออก นะครับ จริงๆเนี่ย <coughs> เขาบอกว่าการคลอดโดยเอาข้างหลังออกเนี่ยก็เป็นการคลอดที่ผิดท่านะครับในต่างประเทศในหนังสือบางเล่มเขาจะมีอุปกรณ์เป็นแท่งเหล็กยาวๆอะครับเพื่อพยายามกลับหัวมันออกมาแบบนี้แต่จริงๆพอทำงานใน field จริงอาจจะไม่มีอุปกรณ์หรืออาจจะกลับหัวลำบากเนี่ยครับจริงๆข้างหลังก็เอาออกได้เหมือนกันนะครับข้างหลังท่าปกติมันก็คืออย่างนี้นะครับแต่เวลาเราสังเกตตัววัวครับข้างหลังอ่ะมันจะแน่นกว่าเวลาดึงออกครับเพราะว่ามันติดตรงนี้ครับ ติดเชิงกรานเนี่ยครับมันจะติดปุ่มตรงนี้ครับเวลาดึงมันจะเบียดกว่าคับกว่าลำบากกว่านะครับ
เขาจะคว่ำหน้าตลอดเลยใช่ไหมถ้าข้างหลัง
ไม่จำเป็นครับขาชี้ฟ้าอย่างนี้ก็มีครับ แล้วแต่ดวงเลยครับ อย่างนี้เวลามาเนี่ยถ้าขาหลังถ้าออกมาปกติก็แบบนี้ครับถ้าออกมาไม่ปกติก็อาจจะพับอย่างนี้หรือว่าพับอย่างนี้เลยก็ได้ครับสองข้างก็ได้บางทีออกมาเห็นใจอย่างนี้ก็มี
แล้วเราทำไงคะเอามือล้วงเข้าไปจับ
ใช่ครับเอามือล้วงเข้าไปครับถ้าพับอย่างนี้ก็คือดึงขาเข้ามานี่ก่อน แล้วก็จับนี่แล้วก็ดึง
ก็คือเอามือล้วงเข้าไปจับมันเลย
นะครับ ลองดูนะครับ
มันติด
อย่างแรกก็เอาพื้นที่สุดก่อนอย่าไปผูกตรงนี้ก่อนก็พอครับเวลาทำคลอด
คือมันจะหัวจะหัก
สงสารวัวสงสารเจ้าของด้วยแล้วเวลาคุยกับเจ้าของถ้ากรามหักมาคุยยากๆเพราะมันดูไม่เป็นอะไรเนาะแต่ไม่รู้จะรักษายังไงนะครับดึงขึ้นมาอย่างนี้ก่อนเนาะแล้วก็งัดขาออกมานะครับสองข้างแล้วค่อยดึงออกนะครับถ้าดึงออกแล้วรู้สึกว่าติดสมมุติว่าดึงออกแล้วเนาะฮึบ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 ตรงนี้มันติดใช่ไหมครับบางคนก็ใช้การดึงทีละข้างยิบยับยิบยับออกนะครับบางตำราก็บอกให้ไขว้ขามันจะทำให้ตรงนี้แคบลงอย่างเงี้ยครับขาหน้าก็เหมือนกันก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแต่พื้นฐานที่สุดผูกให้ถูกก่อนนะครับอย่าผูกปลายนิ้ว อย่าผูกกราม นะครับแล้วก็ดึงให้เป็นทิศทางตามธรรมชาติของวัวสมมุติตัวนี้วัวนอนอยู่เอาหลังไปทางนู้นเอาขามาทางนี้เวลาเราดึงออกมาก็ต้องดึงแนวนี้ นะครับอย่าไปดึงอย่างนี้นะครับเพราะมันผิดธรรมชาติของวัวเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ
ถ้าเขาโผล่มาประมาณนี้แล้วแต่ไม่ยอมหลุดเนี่ยเราต้องรอ
เราคล้องหัวแล้วดึงช่วยต้องคล้องหัวคล้องขาดึงช่วยได้เลยครับ
แต่ถ้าไม่ออกต้องเข้าไปมัดข้างใน
ใช่ครับแต่ส่วนมากถ้าโผล่มาประมาณนี้แล้วก็ส่วนมากจะตัวใหญ่แล้วก็ติด มัดหัวอย่างเงี้ยแล้วก็มัดขาแล้วช่วยดึงก็น่าจะโอเคแล้วครับ ส่วนมากมันจะไม่โผล่มาให้สักอย่างครับมันจะโผล่มาแค่นี้ครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวลองเอาใส่ตู้ดู นะครับ
ถ้าเราเห็นโผล่มาอย่างนี้เราถ้าโผล่มาต้องออกปกติ
ถ้าโผล่มาใช่ไหมครับ
คือขาหน้าอย่างเดียวใช่ไหมถ้าโผล่ธรรมชาติ
เอามือล้วงเข้าไปก่อนว่าหัวมันอะ อยู่ถูกท่าถูกทางไหมถ้าหัวอยู่ถูกท่าถูกทางก็อาจจะเอานี้ดึงแล้วก็พยายามเอาเชือกคล้องหัว หรือว่าถ้าเป็นคนโบราณเลยครับ รุ่นแบบสัก60เนี่ยฮะเขาจะชอบเอามือจิกตรงเนี้ยครับแล้วก็ดึงออกมา เนี่ยครับดึงออกมาแบบเนี้ยก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ
จานมดลูกหาย
มดลูกอ้าวมดลูกหายมีผ้าใบอยู่ครับ
ต่อไปเป็นการสาธิตใส่ในช่องเลยเนาะ
ขอบคุณครับ พอได้แล้วครับแค่นั้นก็ได้ครับ
ครับ
ใน เป็นตัววัว
เป็นตัววัว
จำลอง
อ๋อ ตัววัวจำลอง
แล้วเราจะเอาลูกวัวเข้าไปกัน
ครับ อ๋อ นี่ครับ ตัววัวจำลองนะครับ
ล้วงเลย
ครับอ่ะล้วง
เนี่ยปัญหาอันแรกอะครับเราต้องพยายามแยกให้ได้ก่อนว่าอันไหนขาหน้าอันไหนขาหลัง สมมุติว่าถ้าผมดึงมันออกมาเนี่ยครับ
ครับ
อ้าวขาหลุด <laughs> เนี่ยสมมุติว่าบางวัวบางตัวมันก็เอาขาออกมาสี่ข้างเนี่ยครับเวลาเราล้วงเข้าไปเนาะอันแรกแยกขาหน้าขาหลังก่อนขาหลังเนี่ยพอล้วงเข้าไปเรื่อยๆครับมันจะเจอตรงนี้เนาะ ตรงนี้คือส้นเท้าเหมือนของเราเนี่ยครับ แต่ขาหน้าเนี่ยเวลาล้วงเข้าไปเนี่ย มันจะเจอตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ยครับแล้วพอเลยขึ้นไปค่อยเจอข้อศอกนะครับต้องแยกก่อนว่าขาหน้าหรือขาหลังบางวัวบางตัวมันแหย่มาให้4ขาเลยครับถ้ายิงขาหน้าข้างหนึ่งขาหลังข้างหนึ่งก็จะไม่ออกนะครับ สมมุติอย่างนี้เป็นขาหลังใช่ไหมเราก็ เอามือดึงออกมาขาออกมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเกียบหลุดอีกแล้ว เนี่ยแล้วก็เชือกช่วยผูกเนี่ยครับดึงออกมาสมมุติมันตะแคงอยู่ใช่ไหมครับดึงออกมาพอสะโพกมันพ้นมาแล้วเนี่ยคราวนี้พอถึงเอวแล้วตัวมันบิดได้แล้วเราก็บิดออกมาอย่างนี้ก็ดึงลง นะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ
เอาลงทุกวันหรือว่าลงจิ๋มเนี่ยครับ
สมมุติว่า อะไรนะครับล้วงจิ๋มเลยครับเพราะว่าพวกนี้อยู่ในจิ๋มครับ
พี่หมอกำนันใส่ถุงมือดิ ของกำนันเทน
อ่ะ
กำนันด้วยไงก็เลยเป็นหมอ
อันนี้ครับอย่างเงี้ยอย่างนี้คือขาหน้าเนาะสมมุติว่าถ้าหัวมันติดเนี่ยครับเราก็ต้องพยายามงัดหัวมันออกมาก่อน
ครับ
นะครับพยายามล้วงมือเข้าไปแล้วก็ดึงหัวมันออกมาให้ได้ก่อนอย่างเงี้ยครับ ดึงออกมาให้ได้ก่อนเนาะเพราะว่าถ้าเกิดไปฝืนดึงทั้งที่หัวมันไม่มาครับมันจะยาก
อืม
นะครับดึงหัวออกมาอย่างนี้ให้ได้ก่อน
ครับ
เนาะแล้วถึงจะทำคลอดดึงออกมาอย่าพยายามฝืนมันเอามันออกมาโดยที่ท่าประหลาดประหลาดเดี๋ยวมดลูกจะมีปัญหา
มันต้องดันกลับเข้าไปก่อนไหมครับ
นะครับ อะไรนะครับ
เอ่อ
ถ้าติด
ต้องดัน
ถ้าหลวมงัดออกมาได้เลยครับ แต่ถ้าติดนะครับเอาเชือก คล้องไว้ก่อนก็ได้จะได้ไม่ต้องหาอีกรอบนึง
ครับ
แล้วก็พับขามันเข้าไปแบบนี้ครับ ข้างหนึ่งก็ได้สองข้างก็ได้แล้วก็เอาหัวออกมาก่อน พอได้หัวเสร็จปุ๊บอ่ะอันนี้ก็ดึงก็ออกแล้วฮะ เนาะแล้วก็ดึงเวลาดึงก็อย่างที่บอกว่าดึงต้องดึงโค้งลงอย่างนี้นะครับ
ครับ
ลงข้างล่างอย่างนี้นะครับ
ลงข้างล่าง
ครับผม อย่างนี้เนาะขากีบกระจุย
ครับ
เสร็จแล้วสมมุติว่าถ้ามันออกมาสมบูรณ์แข็งแรงนี้ก็เช็ดตัว นะครับเช็ดตัวแล้วก็ บางคนเขาก็อยากเอาน้ำคร่ำออกก็อาจจะยกขึ้นมาเขย่าเขย่าแกว่งแกว่งนิดหน่อยนะครับอย่าขนาดเอาไปพาดนู่นพาดนี่นะครับแค่นั้นก็พอแล้วแล้วก็อาจจะมี ที่ดูดเหมือนกับที่เขาไว้ดูดเสมหะไก่ครับที่เป็นลูกยางเอามาดูดจมูกก็ได้เหมือนกัน ประมาณนี้ครับแล้วก็ปล่อยแม่มันดูแลไป โอเคเรียบร้อย น่าจะเรียบร้อยแล้วถ้าอยากลองอะไรก็ตามสบายเลยฮะถ้าไม่อยากลองก็ล้างไม้ล้างมือแล้วก็ รออาจารย์แจ็คมอบใบประกาศ
ครับอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเรื่องอะไรก็ติดค้างไว้เดี๋ยวค่อยๆทยอยส่งให้ทางไลน์นะครับ
ครับผมครับวันนี้ขอบคุณครูตาลมากๆครับสวัสดีครับ
คืนอาวุธฮะ